คนพากันมาหาพระองค์ พระองค์ประทับนั่งและเริ่มสั่งสอนพวกเขา พวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสีพาผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกจับฐานล่วงประเวณีมา เขาให้ผู้หญิงผู้นี้ยืนต่อหน้าฝูงชน
พระอาจารย์ หญิงคนนี้ถูกจับเมื่อกำลังล่วงประเวณีอยู่ ตามบทบัญญัติของเราโมเสสสั่งให้หญิงเช่นนี้ต้องถูกหินขว้างให้ตาย
ขว้างให้ตายขว้างให้ตายเลย
ให้ตายเลยให้ตายให้ตาย
ต้องขว้างหิน
ท่านจะว่าอย่างไร
พวกเขาพูดเช่นนี้เพื่อทดลองพระองค์และหวังจะหาเหตุฟ้องพระองค์ แต่พระเยซูทรงน้อมพระกายลงเขียนลงที่ดินด้วยนิ้วพระหัตถ์ และเมื่อพวกเขายังทูลถามอยู่เรื่อยๆ พระองค์ทรงลุกขึ้นตรัสตอบว่า
มีผู้ใดในพวกท่านที่ไม่เคยทำผิด ก็ให้ผู้นั้นเอาหินขว้างเธอก่อน
แล้วพระองค์ทรงน้อมพระกายลงเขียนที่ดินอีก เมื่อพวกเขาได้ยินดังนั้น ต่างก็ออกไปทีละคน คนแก่ก่อน จนเหลือแต่พระเยซูกับหญิงคนนั้นที่ยังยืนอยู่ พระองค์จึงทรงยืนขึ้น
พวกเขาไปไหนหมด ไม่มีใครเหลือเอาโทษเจ้าแล้วเหรอ
ไม่มีผู้ใดพระเจ้าค่ะ
ถ้าเช่นนั้น เราก็ไม่เอาโทษเจ้าเหมือนกัน ไปเถอะ และอย่าทำผิดอีก